ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะพวงคราม ในวันนี้พวกเราขอนำเสนอเรื่องราวของชนเผ่าพื้นเมือง ที่มีชื่อว่า ชนเผ่าเมารี ซึ่งได้มีการนำชนเผ่าเมารีมานำเสนอในรูปแบบต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือ โมอานา เรื่องราวของเด็กสาวผู้กล้า ผู้นำพาความสงบสุขมาให้หมู่เกาะโมตุนุย แต่เรื่องราวความกล้าหาญของโมอานาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมผ่านการแสดงเชียร์ลีดเดอร์เชิงสร้างสรรค์ของคณะพวงคราม ณ บัดนี้
O mata e matangi, o loto mamaina toa, manatu atu, taku pele pele, pa mai tō mawhanwhananga, saulotonga tēnei, manatunatu, ki tamawhine.
โมอานาได้พบกับหัวใจแห่งเทฟิติ ซึ่งหล่นหายไปจากฝีมือของเมาอิ มนุษย์ครึ่งเทพ เธอจะสามารถนำหัวใจแห่งเทฟิติ กลับคืนสู่ชนเผ่าเมารี และนำความอุดมสมบูรณ์ กลับสู่เกาะได้หรือไม่ โปรดติดตามไปพร้อมกับพวกเรา คณะพวงคราม
See her light up the night in the sea. She calls me. And yes, I know that I can't go. There's a moon in the sky and the wind is behind me. Soon I will know how far I'll go.
โมอาน่าร่วมเดินทางไปกับเมาอิ เพื่อโค่นเทคา อสูรกายไฟกันที่กลืนกินทุกสรรพสิ่งบนโลก และได้คืนหัวใจแห่งเทฟิติ กลับสู่หมู่เกาะโมทนุย วงจรความปวดร้าวของเรื่องราวทั้งหมดจึงจบลง ความอุดมสมบูรณ์กลับมา พืชพันธุ์ผลิดอกออกผล และพวกเธอได้อาศัยอยู่บนเกาะอย่างสงบสุข
ค้นหาไปตามเส้นทางดินแดนเพื่อตั้งรกรากจึงที่ไป แม่บ้านยังมีในใจไม่ห่างในยามที่หวนย้อนคืนฝั่งจะพาขึ้นใจ สำรวจมุ่งออกทั่วเส้นทางเราเล่าเรื่องราวจากครั้งปู่ย่าตกทอดสืบมาไม่รู้จบสิ้น จำทางขึ้นใจ